สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ แคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวไปชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ซูมใกล้ๆหน่อยนะครับ องค์แรกจะเป็นสมเด็จ9ชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ นี่นะ อันนี้เนื้อหาเนื้อนุ่มเลยนะครับ ก็จะมีกระเทาะตรงขอบมุมนี้นะครับ นี่ฮะสองข้างนี้ด้านล่างเนี้ย เดี๋ยวจะลองกล้องให้นะครับ อันนี้เนื้อหา หนึกนุ่มนะครับ มีมวลสารเก่านะครับ นี่นะเห็นเม็ดขาวๆนี่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะลงใหม่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่เอกลักษณ์ของวัดปราสาทนะครับการตัดแบบนี้นะ มีกระเทาะตรงนี้นะครับ เห็นเนื้อในนะครับ เห็นเม็ดมวลสารขาวๆนะนี่นะจับใหม่นะ นี่ครับ นี่เม็ดมวลสารเก่าเต็มเลยนะครับเนี่ย พอดีแม่บ้านกำลังจะหุงข้าวนะครับ ผมจะถ่ายคลิปไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะครับพอดี ได้ตอนเช้าไปเดินสนามมากว่าจะได้ของมาไม่ได้ลงก็ ติดธุระอีกนะครับ เลยไม่ได้มาลงนะฮะ บางทีก็ลงเช้านะ บางทีก็จะลงเป็นช่วงเย็นแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ลงนะฮะ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับของวัดปราสาทนะครับ พิมพ์9ชั้นนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะครับนี่นะครับมวลสารเก่าเพียบเลยนะครับ นี่นะฮะ องค์ต่อมานี่เป็น สมเด็จวัดเกศชโยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ต้องอยู่ที่ความชอบเลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาแบบนี้นะครับเลือกที่ ถูกตาถูกใจนะครับ อันนี้จะถึงยุคหรือไม่ถึงยุคอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เอาแบบว่า แต่ดูชอบดูใช่เลยก็จัดไปเลยนะครับพระประมาณนี้นะครับ อันเป็นนอกพิมพ์นะ เนื้อก็จะแกร่งนะฮะแก่น้ำมันนะฮะ นี่นะคมดีจังเลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมลงใหม่นะ <laughs> ผมจับไม่ถนัดนะฮะ นี่กล้องมันก็จะไม่ นี่ครับ คมดีจังเลยนะครับองค์นี้นะฮะ เดี๋ยว องค์นี้สภาพสมบูรณ์นะครับพอดีผมจับกล้องไม่ถนัดนะฮะเดี๋ยวผมจับใหม่นะ ขออนุญาตนะ มันมีงานสนามด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้อยู่ที่ท่านชอบนะครับ พอใจแล้วก็ว่ากันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็น่าจะชัดแล้วนะฮะ นี่ครับ ถ้าไปเดินสนามเนี่ยมันจะมีพิมพ์พระสนามแบบนี้มีนะฮะแต่ว่าจะพิมพ์จะไม่ค่อยชัดแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าชัดคมเลยนะครับ องค์นี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าสากลหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ฮะ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 1,500 นะครับตรงนี้นะครับ กำไรหน่อยๆนะฮะ นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับต้องดูให้ชอบนะครับพระแบบนี้ผมจะไม่มีประกันให้นะครับ นี่นะดูแล้วชอบดูแล้วใช่นะครับผมจัดส่งนะฮะ ตามองค์ที่เห็นเนี่ยนะครับ นะครับถ้ายังไม่ชอบหรือไม่ใช่นี่ก็ผ่านไว้ก่อนนะครับ คมกริบเลยนะครับเส้นสาย อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ นี่นะฮะ ยังไม่มีประกันนะครับ นี่นะครับ 1,500 นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ที่ชอบนะครับ ชอบแล้วก็ทักมานะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันนะครับ พอดีแม่บ้านไปรับลูกชายที่โรงเรียนนะเสียงรบกวนหน่อยนะ ครับ องค์นี้จะเป็นนอกพิมพ์นะครับพิมพ์แบบนี้นะฮะเป็นนอกพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์7ชั้นหูช้างนะครับนี่นะครับอกตลอดนะครับ นี่นะฮะ อกล่องนะครับ นี่นะ นี่นะครับเนื้อหาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผม จับกล้องแล้วมันไม่แจ่ม ประมาณนี้นะครับ <laughs> อยากดูเพิ่มทักทางไลน์ได้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่500 บาทนะครับองค์นี้นะครับ เป็น7ชั้นหูช้างนะครับ นี่ครับ องค์ต่อมานี่เป็นพระกุนะครับอันนี้มี2กุนะครับที่เห็นกันอยู่นะฮะ หรืออาจจะมี3กุนี่ผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ที่รู้จักนี่ก็คือกุ ขุนอินประมูลนะครับแล้วก็กุวัดดาคโนนนะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ แล้วก็ได้มา3องค์นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ เส้นพระอาทิตย์นะครับเป็นพิมพ์ทรงที่มีเส้นพระอาทิตย์เป็นทรงพิมพ์3ชั้นนะครับ เนี่ยอันนี้ก็3ชั้น เป็นพิมพ์พระประธานเหมือนกันนะครับ ได้มา3องค์เลยนะครับนี่นะ ผมว่าน่าจะเป็น กุ ขุนอินประมูลนะครับถ้าว่าดาคโนเนี่ยจะออกส้มๆนะ ออกส้มๆจัดๆเลยนะ นี่นะ นี่อมเหลืองๆนะครับ นี่นะ ผมเอา ผมว่าเป็นขุนอินนะครับเดี๋ยวผมขายในราคาดักคโนนะครับองค์ละ200 บาทนะครับ เดี๋ยวจะส่องดูให้ทีละองค์นะครับ นี่ครับ องค์ละ200 บาทนะครับ นี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันนะครับไม่มีประกันนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ นี่นะฮะดูแล้วก็ท่านชอบแล้วก็ว่ากันนะครับต่อรองได้นะครับราคานะฮะ นี่นะ คือถ้ามัวแต่ส่งกันไปคืนกันมานี่มันไม่จบสักทีนะครับพอดีผมขายก็ต้องใช้เงินนะครับ นี่นะอีกองค์นะฮะ ดูแล้วชอบนะฮะอยากดูตรงนี้ตรงนั้นก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับแต่พระยังอยู่นะครับยังไม่มีใครปิดนะครับ ให้ดูได้ตลอดนะครับ คุยได้นะครับต่อรองราคาที่น่าจะได้ผมถ้าผมไม่ขาดทุนก็ให้ได้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะ3องค์นี้ราคาองค์ละ200 บาทนะครับ ต่อมานี่จะเป็น มาพระประจำวันนะครับอันนี้จะเป็นของ กู่วัจนะสงครามนะครับอันนี้เขาว่า หลวง พ่อพรหมวัดช่องแคมาปลุกเสกนะครับ นี่นะ พิมพ์เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ กู่วัจนะสงครามนะครับ อันนี้ก็สภาพผิวเปิดนะครับ ครับ องค์นี้200 บาทนะครับ พิมพ์อุ้มบาทนะครับกุวัชนะสงครามนะครับ สภาพผิวเปิดนะครับ องค์ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ ของหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับ อันนี้ไม่ทันหลวงพ่อพิงค์นะครับ ใช้มวลสารเก่านะครับ อันนี้ประมาณปี14นะครับ นี่ ประวัติว่าอย่างนั้นนะทันไม่ทันก็ผมไม่คิดว่าน่าจะทันนะ นี่นะครับ เนื้อหาหลวงพ่อพิงค์นะครับ ปี14นะ วัดบางประกอบนะครับ องค์นี้เอา180 บาทนะครับ นี่นะฮะ180 บาทนะฮะ ปิดตาหลวงพ่อพิงค์ปี14นะครับวัดบางประกอบ องค์สุดท้ายนี่เป็นนางกวักนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ เป็นของหลวงพ่อวงนะครับ วัดทุ่งผักกูดนะครับ นี่นะ องค์เล็กๆน่าใช้มากนะครับ อันนี้ก็มีกระเทาะตรงนี้นะครับ เห็นเนื้อในนะครับ นี่นะเนื้อผงใบลานนะครับ นี่ เป็นนางกวักนะครับ น่าใช้มากเลยนะครับ นี่ด้านล่างนะครับ นี่ก็จะลงรักมานะครับ นางกวักนี่เอา200 บาทนะครับ หลวงพ่อวงนะครับ วัดทุ่งผักกูดนะครับ มีกระเทาะตรงนี้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์ด้วยครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนในการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ